กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนกะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาหาน้องหลาน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะ อ่าเนื่องจากมื้อนั้นเนาะทางบ่าวแสนกะ อ่าว่าสิเข้ามาอัปเดตเนาะให้กับทาง พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะกะพอดีว่า อ่าฝนตกลัดทางก่อนก็เลยเข้ามาบ่ฮอดบ่ถึงพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ทางเราก็ได้ เดินทางมาอีกเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปหาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ทางบ่แสนก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็โอเคจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่แสนก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะ ก็ซื้อเป็นนมเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ยมาแพ็คหนึง อ่ามาฝากมาต้อนเพิ่น โอ้นี่พ่อแม่พี่น้องรถใหม่เพิ่นนี่เนาะ เดิมเบิ่งบ่แสนก็ได้ โอ้ยังใหม่อยู่เลยรถนี่เนาะ ยังใหม่คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ โดยโดย ยามฝนก็สิมีขี้ตมแหน่จักหน่อยเนาะ เออ นี่พ่อพี่น้อง อันนี้จะเป็น อ่าเดินเนาะ เป็นตารางตรุมตารางเฮือนเพิ่นนี่แหละ พาเป็นสะเอือนไปเลยเนาะ แบบ บวมไปเลยพ่อพี่น้องเอ้ยแบบมีแต่น้ำเนาะ เต็มอยู่อันนี้ โอ้ยนี่ตารางเฮือนเพิ่นกันเนาะ เออตัว น้ำท่วมไปแล้วอันนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อสบายดี อ๋อตัวพากันเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะอ่ะขออนุญาตขึ้นเฮือนได้เด้อเนาะ อ๋อตัว เฮ็ดหยังบาดนี่เนาะต้มหม้อหยังเด้นี่
หน่อไม้
<laughs> ต้มหม้อหน่อไม้บ่
โดย
โอ้โดยโดย อืมเนาะอ่าบ่ได้เข้ามาแต่โดนเฮ็ดหยังอันน่ะแม่ ก็
อ่ะก็อันนี้อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเคาะรถถึงนั้นแล้วก็ก็ถึงนี้แล้วเลยก็เฮ็ดแป้นอัน
อ่า
เฮ็ดบ่ตังไฟ
เฮ็ดบอนดังไฟบอนในหนังทางนั้น
ยังวันแล้วบ่
ย่าง
ยัง
โอ้นึกว่าแล้วแต่โดนน่ะเนาะ อ๋อผู้นี้บ่ที่ว่าอันจ้างคนทหารบ่
โดย พันห้าบัดแล้วละต่อมาอีกก็ยางครึ่งนี้เพิ่นเพิ่นปูนี่พอดีสองพันอี
อ๋อ เพิ่มไปเพิ่นอีกบ่ต่อมาพี่อีกวันนี้
โดย โดยแล้วก็พอดีเพิ่นเพิ่นว่าโอ๊ยลุบทึนได้นี่ว่าฉันออกไม้ซอยอีในรถนึงไปซื้อไม้ให้เพิ่นว่านี่พันอันแสนห้าไม่หงเลยค่าหนึ่งแสนห้าไปซอยเพิ่นแล้วก็
<laughs> เอ่อเอาไม้ใช้ไว้เฮ็ดจั่งใด
ออกตะปูให้เพิ่นอีสองโลเพิ่นว่าลุบแล้วว่ะอ้าวว่าลุบก็สิซอยเจ๊ซะว่า
อ๋อ เพิ่นผู้นี้จ้ะแม่ผู้นี้เพิ่นให้ใช้จ้ะ
เพิ่นมาลิ้นเพิ่นอยากไปตลาด
อ๋อ
ไปไปแล้วได้ลูกเอ้ย
มาลิ้นบ่ อ๋อ
ไปเล่นอยู่ลุมก็ห้ามกล้องลูก
โอ้ยเข้าก็สิเป็นหยังเนาะ
ได้เปล่า
ได้
เดี๋ยวยันว่ามาเลยยังบ่จะหนีนะ
สิเป็นหยังเนาะ <laughs> <laughs>
เดี๋ยวเยอะ
เขาไล่คือกันแล้วเนาะ
เอาบ่ได้เนาะ
เออ เออมาลิ้นบ่
โดย
<laughs>
มาลินน้ำเพิ่นนี่
เออเฮือนอยู่ไสอะเฮือนเพิ่น
ทางเข้าพุ่น
อ๋อ โดยโดยมันจะได้ลำให้ลำหน้าแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ลำแล้วล่ะเนาะ
แล้วแล้วก็พากันไปหารับจ้าง
<laughs> อ๋อแล้วแล้วก็บ่ได้อยู่เนาะ
เออไม่ได้อยู่
โดย
ไปสัก
<laughs>
แล้ว
มาเดี๋ยวมื้อนี้กะ
บ่บ่ได้รับจ้างมื้อนี้น่ะไป
ไปซอยพี่น้อง
ไปซอยพี่น้องแต่แต่ก่อนตะกี้ก็แบบอึดแบบอยากก็
อ่า
มีของเพิ่น
เคยไปขอเพิ่นมากิน
อ๋อบัดนี้เราไปลำซอย
แล้วเลยไปซอยโดยเลยไปซอย บ่ลืมบุญคุณเคยเคยได้กินนำเพิ่นตะกี้ก็
อืมเนาะ โอ้ โดยโดย โอ้เนาะอย่าให้อยู่ใกล้บ้านบ่แสนเด้เนาะ <laughs> พอได้ซอยเนาะยังหลายช่ำนาบ่แสนกะ
โดย
ยังบ่ได้
<laughs>
<laughs> ให้น้องหลานน้อยเพิ่นจะว่าบ่ลำซอยเนาะ
แล้วบ่
เออก็ได้บ่ยาก
<laughs> เออขี่รถจักรเมื่อ
ขับรถบ่เป็น
<laughs> เอา
โอ้ไม่เฮาได้เนี่ยนะ
เข้าในเมืองน่ะบ่ได้บ่กล้า
เพิ่นยาน
เอายังบ่กล้าบ่
โดยเพิ่นบอกท่านนั้นไปในเมืองน้อยได้คือเมืองใหม่อาสะพรนะเพิ่นไปได้
อื ม
ไปโรงหมอเมื่อวานซื้อนี่ยังบ่เอาไปนะ
อ๋อ เอาเป็นหยังคือไปโรงหมอเป็นหยังเนาะ
ขี่ขี่รถสองแถว
เป็นหยังบ่
มันเป็นหลายโล
เอา
เป็น
เป็นได้โรคโรคหยังแน่บัดนี้
ไปกดคลินิกเพิ่นโกดว่าเพิ่นบอกท่านหมอบอกว่า เป็นแบบเลือดดังมังอ้อตลอดน่ะเด้
อ๋อน้องหลาเพิ่นนี่บ่
เพิ่นว่า โดยแล้วก็เจ็บในลำไส้น่ะได้กินยังเข้าไปแล้วมีแต่ห้าอ้อแล้วอ้อหมดเลยที่กินเข้าไปแต่ละมื้อน่ะ
อื ม
ก็เลย บอกเพิ่นเนาะแล้วก็อันไปโกดไปโกดคลินิกนะว่า
โดย
เส้นเลือดฝอยอย่างละเส้นเลือดฝอยอันมันบ่แข็งแรงเด้มันแตะดุมันแตก
อ๋
มันอยาก
เพิ่นว่า
อ
เตะมันยังไม่เตะแม่
มัน แล้วมันเลือดอ้อตลอดเพิ่นว่าบัดนี้
อ๋อ
แล้วลำไส้อักเสบ
โดย
มันก็เพาะ
เพิ่นได้แต่งยามาให้บ่
แต่งยาให้กินน่ะ
เตะกินหมดเลยสิ
อ่า
สิหมดมันหมดแล้วบ่เลย
หมดแล้วมันกินเอาไป
บ่ได้
หมดซ้ำมื้อนี้บ่ ไปโกดนะ
อ่าเนาะไปกวด
โดยไป โกดคลินิกคลินิกอีหยังนะลืมซื้อแล้วได้ลืมอ่านเลยเด้
อยู่ใบอันนี้ก็มี
อยู่บายก็มีบ่ลูก
อ่าอยู่บ่ได้อ่าอยู่แถวโรงเรียนนี่บ่
โดยอยู่ดงเห็น
อ่า โดยโดย อ่าเนาะ
โอ้
ยาเป็น <laughs> อาโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกรรมเลยเนาะยาบัดนี้เนาะ
เป็นก่อบ
ซื้อให้มาเบิ่งดู
อืมนี่ กูมีแต่มีใหญ่ๆเนาะอันนี้
<laughs>
เอ่อตัวนี้เอ้าตัวนี้ตัวนี้มันยายังไงคือยังไม่ได้กินยาเลย
กินเช้าแลงเทง
กินแล้วมันมันมีสองแผง
มัน มันแถมมาเป็นสองแผงโดย
อ๋อมีสองแผงบ่อ๋อ
เม็ดเยอะ
อืมเนาะ
ง่ายนะ
ใครใครแน่นะบ่เดี๋ยวนี้นะ
เลือดดังก็ไม่ออก
แต่ห้า ห้าอยู่แต่ว่ามันมันบ่อ้อมีแต่แบบล่มซื่อๆนะใครได้รู้สึกว่าลดลงแล้วแล้วก็เลือดดังก็บ่ได้อ้อ
อื ม เบิดหลายปานใดนี่ไป
สองแสนปลาย
สองแสนปลายบ่ โอ้ยเนาะ อันบัดน้องเจ้าได้หยังคะแนนว่าเรามันบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ได้ไปโกดเลยเพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้ไข้ล่ะ
อืม อ๋อเนาะนี่เนาะอันนี้จะเป็นใบกวดเนาะ นางน้อยบ่
โอ้ย
เอาใส่บ่เบิด
ฮะ
<laughs> ก็ใส่นางน้อยซื่อๆว่ะ
เอาใส่ซื้อบ่เบิด
อ๋อ ใส่ซื้อบ่เบิดเนาะ มีแต่ว่ากินหื้อกินยาไปเนาะ
โดย
อืมบ่อยากสิไปยื่นเอาอีกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ยังสิไปเอา
ว่าว่าสิกินต่อเบิ่งอีกรอบนึงว่าของแนวเลือดดังมันบ่ได้ออกเลยเด้
อ๋อ
แล้วก็กิน
หลังจากที่เรากินยานี่แล้วน่ะมันมันหยุดบ่บัดนี้
โดยรุด
หยุด
กินข้าวก็ได้หลาย
กินข้าวได้หลาย
อ๋อ
ข้าวบ่อยากข้าว
แล้วก็แบบ ปวดอันปวดห้างน่ะนะกับแบบมีแต่ลมซื่อๆเด้บัดออกก็ตะกี้มันออกหมดเลยกินเข้าไปแล้วละฮะแล้วก็ออกหมด
อื ม
ตอนนี้มันมีแต่ลมซื่อๆปวดกะ ปวดหากะ
มันไปตากแดดหลายวะเนาะดำนา
โลกกาเก่งนะคะ
<laughs> โลกาเก่ง <laughs> โอ้เนาะ
<laughs> ย้าไปก่อนบ่แพ้หอนมันไปนำหลัง
อืมโลกาเก่งบ่
ไปได้บุตรเดียวห้าสิบลดแล้ว
อ๋อได้มื้อละเท่าใดเนาะ ฮะ
ฮะ
ได้มื้อละเท่าใดโลกา
มื้อนั้นได้ห้าสิบบ่
ข้านกล้าง่ายกะ
เป็นร้อยเถอะ
มื้อนึงร้อยปลาย
อ๋อโต
กาญะนะมือหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบผู้เดียว
อ่าตัวเราเราเก่งอีหลีเนาะ
เออ
<laughs> เพิ่นจ้างไว้แล้วไหมทางพี่อยู่ทางอยู่พี่น่ะ
มัดพันห้า
ประมาณพันห้า
โดย
เออ
พันห้ามันละพัน
หากกะมดแล้วเดี๋ยวนี้นะเนาะมดเขาจ้างแล้วเขาแล้วยังผู้โน่นผู้นั้นผู้
เลิกงานเลย
อืม
นั้นก็ขับดำเอง
แสดงว่าใกล้ใกล้สิแล้วบ่ได้เนาะ
โดย
อืมก็เข้ามาอัปเดตเบิ่งมาเลยเนาะก็ตั้งแต่มื้ออันที่ว่าเอาเครื่องเอาของมาให้ก็
โดย
อ่ายังบ่ได้เข้ามาเลยก็สิเข้ามาเบิ่งที่ว่า
โดย
อันเฮ็ดก่อเสียนี่ออกมาแล้วเนาะให้ว่าที่ว่าคอกบ่
เดี๋ยวของรถ
ขอ
คอกรถเนาะ
ทีแรกแม่ว่าโอ้ยแบบบ่ได้บอกบ่แสนเนาะให้มันแล้วสำเร็จก่อนคักแน่ให้พี่น้องอันพี่น้องเพิ่นเบิ่งกับเห็นแล้วเขาเลยว่า
<laughs>
<laughs> แล้วหดมาก่อน <laughs> ก่อนก็เห็นตอนบ่ทันได้แล้ว
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะว่าสิเข้ามาตั้งแต่มื้อก่อนพุ่นแหละ
โดย
ตั้งใจว่าสิเข้ามากับว่าจิตเพิ่นแต่บัดนี้ฝนตกละทางก่อนน่ะนะก็เลยบ่ได้เข้ามาฮอดซ้ำกลับเมื่อคืนคือเก่าอะน่ะ
โดย <laughs>
<laughs> ไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะบ่เนาะอันที่ว่าคอก
โดย
ไปลาดก็ได้ละ
โดยเคาะรถนะยังเท้าอันบานประตูอ้อมแล้วแล้ว
อ่า แม่น อ่า
เท้าเกยนี่แหละยังปูพื้นบ่ทันแล้ว
อันอันไม้นี่ก็เอาไม้เครื่องที่ว่าแบบ อ่าที่อยู่ข้างล่างนำบ่บ่
โดยไม้ที่เลอตอนนั้นใส่แปรเฮิรนนี่แหละบ่พ่อบ่พ่อเราไป
อื ม สังกะสีก็สังกะสีเก่าเนาะ
สังกะสีเก้า
อืม
พอได้อันนั้นว่ะพอได้ดอนนังดอนดังไฟเด้เด้
อืมโดยโดย
ก็เอาไป
อือ
เนาะ โดยก็เป็นจะได้เรื่องข้าวน้ำจำปาก็ยังอยู่บ่
อืมซื้อซื้อใส่อันโตว่าแสนซื้อมาเมื่อนั้นน่ะ กินจากเมดแล้วค่ะแต่ว่ามันมันแข็งแล้วเลยได้เงินโลกาเลยไปซื้อมาอีกซอบหนึง
อ่า
ก็บ่เต็มซอบข้างซ้ำเนาะ
ปกติก็ไปซุมื้อมื้อมื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ก็บ่ได้ชูมือบางบางมื้อก็ไปบางมื้อบางเทื่อก็ไปสองวันแล้วก็หยุดวันหนึงเหมยเด้
บามื้อไปบ่ อืมไปเบิดสามเลยบ่
บ่ช้า
ไปประจำ
น้องน้องละวันวรวันเนาะ
บ่ละวันก็ไป
แล้วก็แข่งกับเอื้อย อ่า
เกือบเทพเท้า
สูสีกัน
ฮะ
สูสี
สูสีกัน
คือสี่บ่โอ
เอ้ยหกสิบน้อง้สี่สิบ
<laughs> เก่งแล้วเนาะ <laughs> โดยโดย ก่อนเด้อชาเดียวจัง
เลย
สิสิอันไปเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดย
โดย โอเคเนาะเดี๋ยวเซนสิอันนี้เก็บไว้ได้หลายนะ อ่าโอ้เนาะพอไปเนาะเอ้ย หมอหน่อไม้เพิ่นค่ะหดตัวตัวเลยเนาะ หน่อไม้ยังไงนี่แน่
ไม่บง
หน่อไม้บงบ่
ยังไงแรกก็ไม่ต้องให้
มันจังไพ่บ่
เอามาจากไผ่บ่
ลูกสาวได้หากัน้
โอ โตเนาะ อ่าหน่อไม้ก็ได้
ไปจังไพ่กอพ่อเท้าปุ๊ไว้แต่ ข้าวกุนกีไปซับเอามาต้ม
อืม มันรักเอาหน่อไม้เพิ่นบ่แล้วอันนี้
บ่
บ่นะ
หน่อไม้พ่อเท้า หน่อไม้อันมูนแต่เพิ่นปุ๊ไว้แต่ก่อน
<laughs> บ่เนาะ อืมโดยโดยป้าโตเนาะ อันนี้สิเฮ็ดซานบ่นี่น่ะแม่
โดยเฮ็ดดอนนางไฟ
เอ่ออ๋อเฮ็ดหม้องว่าเฮาเฮ็ดหม้องหลังไผสิเอาตัวนี้ลงมาไว้หลุมนี้บัดนี้เนาะ
โดย โดย
อ๋อโอ้ยเนาะทางนายสร้างเพิ่นก็สบายดีเด้อ ป้าโตเนาะบุกขี้ตมเฮ็ดดีเนาะอันนี้
เฮ็ดอะไรแล้วจัง
ขนาดเฮ็ดอยู่เฮือนก็ยังเป็นแบบนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
ยามมัน
สร้างเป็นแท้อันนี้เนาะ อ๋อโธ่ อันนี้เฮือนได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังเป็นขี้ตมขนาดนี้เนาะว่ามันอยู่กลางทุ่งนาเนาะอันนี้ ปาโต อืม เฮ็ดได้จักมื้อแล้วเนาะนี่
โอ้ได้เป็นทิศแหละค่อย
ได้เป็นอาทิตย์แล้ว
บ่สบายนะสิคันแม่คันเฮ็ดนะ
อ๋อ
สี่มื้อก็แล้วนะ
อืมบ่สบายก็เลยโจ้กันเนาะ
แม่น
<laughs> เอ้อโดยโดย ใช้ทางเข้าทางไหนอันนี้ทางพุ่นบ่
ที่ทางที่ได้ทางรถ
อ๋อ โดยโดย เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมองเพิ่นนี่เฮ็ดนี่ก็เป็นน้ำมันยังคือไหลลงออกลงมาแบบนี้เลยอันนี้เนาะ
น้ำให้หน้าเด้
อ่ารถก็สิเข้ายากคือเก่าแหละอันนี้เนาะ
ก็บ่
ต้องหา
มาคูนอีก
หาไม้เนาะ
ว่านี่คูณในนี่เด้มันก็บ่ได้มีว่ะ
อ๋ออยู่อยู่ลุ่มพุ่นบ่ อ๋อสิเฮาเอาคลีนเข้าไว้ใส่ไว้ใส่หั่น ว้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ หม้องทางหม้องทางเข้าไปต้องหาไม้แล้วมาห้องไว้เนาะจั่งเข้าได้เนาะ
นั่นแหละเอาไม้เฮ็ดโคนี่ แล้วก็เอาไม้เขา
อืม
เขาก้านหั่นพอได้ง่อยรถ
โดยโดยเนาะเพิ่นก็เกาะออกมาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะต่อเติมออกมาอีกแล้วพอได้กว้างเข้าไปอีกบ่ไม่เป็นเพิ่นเอามาใช้ฉานี่เนาะชื่อเอาบ่
ไปซื้ออยู่ห้องเลย
อ๋อซื้ออยู่ห้องเรื่อยเลย
นั่นนะ
เนาะสังกะสีก็สังกะสีเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่โหดอก
โอ้เราเป็นอยู่ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็อยู่ น้ำ โอ้จังไดก็นี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้ามาหาเพิ่นก่อน ว้าโธ่ พื้นไผได้เป็นจังไดเนาะแม่ยังใช้สะดวกคือเก่าบ่
ไฟสะดวก
บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะบ่ได้แบบตัดเป็นนั่นบ่มันบ่ได้ตัดอิหยังบ่
บ่ บ่มีแต่แบบไฟดับธรรมดาดับเพราะอารมณ์ฝนตกแหละ
อ๋อ ก็ใช้ได้ปกติเนาะ
โดย
โดยโดย ยังอ่าได้เสียค่าไฟเดือนละเท่าไหร่เนาะ
ทันได้สี
ยัง
ยังบ่ได้เสียบ่
โดย
เออ ฮอดเดือนแล้วบ่ค่าเข้ามานี่เนาะ
มันกว่าแล้วบ่คือเฮิงเติบเลย
แล้วก็ส่งเด้อ
สักสองเดือนบ่
ฮอดแล้วบ่สองเดือน
สามเดือนพุ่นแล้วจึงได้
ฮอดแล้วเดือน
ฮอดแล้วสองเดือน
เออเพิ่นคือบ่เก็บเงินเนาะ
สามเดือนวิทย์สามเดือน
สามเดือนพู้น
หรือว่า อ่าเป็นจั่งใด
ในสามเดือนยังใช้ไฟนั้นอยู่
หรือ
บ่
เดือนที่
ว่า
ได้สิ
สี่พู้นจั่งเก็บ
อ๋อคือเราเข้ามาแรกนี่เพิ่นบ่บ่ทันได้เก็บเนาะ
โดยเพิ่นบ่ทันเก็บ
เออโดยโดย ห้องน้ำมันที่ว่าอันหลอดไฟขาดบ่ล่ะบ่าวเอ้ย
โอ้ยดอกไฟขาดอยู่
บ่ได้ซื้อใช้ได้บ่แม่
ท่านได้ซื้อใช่เลยเบิ่งก่อนว่ายัน
อ้าวบัดเข้าห้องน้ำได้จ้ะกลางค่ำกลางคืน
กลางคืนนี้สุข้าว
เอาโคมเอาแบบ อันนั้นยังยันฝนตกแล้วยันลมมันมักมีลมเนาะแล้วเลยยันมันตก
โอ้ยเนาะ มี มี มีไฟฟ้าได้ยังไงยากอยู่เนาะ
ย้อน
อ่าอ่ามันเปิง
<laughs>
ฝนตกแล้วมัน
ไฟเด้
โอ้ประหยัดไฟบ่
ล่ม
เปิงไฟเด้ประหยัด
มันล่มมันยันดอกไฟตก
<laughs> โอ้ยเนาะ
ตัวใดแบบบ่ บ่อันนั้นบันไดก็ใช้ไฟนำไปก่อน
อืม ก็ยังได้สะดวกอยู่บ่แม่
อัน
อ่าน้ำมันลงล้างนะ
โดย ล้างลงสะดวกอยู่
เออยันว่าแบบว่าฝนตกฝนรินสิมันแซะมันหยังแล้วแบบยันว่า
บ่ บ่
มันบวมมันหยังสิ
ล้างลงโจกโจกคือเก่ามัน
น้ำบ่ลง อืม
บ่ได้มีปัญหา
บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
อา พากันกินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
กินอันนั้นไปดำนาใช้เขาแล้วล่ะมาว่าสิมาเป็นเคิงแล้วสิไปกินข้าวอยู่เฮิรนเขาของแนวไปดำนาซอยเขาซื้อๆได้เนาะ แล้วพอดีบ่ได้ไปได้ยินแล้วน้อยว่าโอ๊ยอันแม่ว่าแซนสิมาละ
อ๋อ
เราบอกให้อยู่เฮิรนไอ้แม่เจ้าก็
<laughs>
เลยอันเขาละตักอันโคหมูน่ะเด้แบ่งมาส่งให้
อ๋อ อยู่เรือนพี่เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวกินโคหมู
อืม โดยโดย อ่าเนาะก็เดี๋ยวดีใจนำแม่เนาะที่ได้
โดย
อ่าก็ต่อเติมออกอีกไปแล้วเนาะคือว่าสิลงไปสวรรค์ยังอันนี้แล้วเพิ่นบ่คอกไว้รถแล้วเพิ่นจังสิลงไปบ่
โดยได้ โดยเม้นรถเม้นอันนั้นข้างแน่
แต่ว่าบ่ได้ไปแล้ว
ไปยังสิไป
ไปหยังนอกบ้านนี่
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว <laughs> พอได้ซื้อกับข้าวให้ลูกกิน
<laughs> อ๋อ เลยอ่าใกล้สิเปิดเรียนแล้วบ่ล่ะ
ไกลนะ
อ่าช่วงมื้อหนึงนี่คือเห็นเขาเจ้าพากันเขาเจ้าปิดบ่ที่ว่า
บ่เขาเซ็งมสี่
เขาเซ็ง
เซ็งหมดสิ
อ๋อเพราะว่าเห็นนักเรียนเพิ่นหลายๆนะแบบว่า
โดย
ตามทางเห็นเขาเจ้าเขียนใส่ซอกใส่เสื้อจังซี้นะ
ก็
เขาเรียนจบบ่แม่นแบบนี้น่ะ
จบมสี่
เซ็ง เซ็งจบชั้นมสี่
อ๋อเขาเจ้าก็สิปิดบัดนี้เนาะ
โดย
อืมโดยโดย
มเจ็ดเซ็งแล้วอีกบ่โดนก็เข้าอีก
ว่าลูกหลานเพิ่นมาเล่นพี่ตลอดเนาะ
มาน่ะพอได้พอ
โดย
พ่อเพิ่นว่าผู้นั้นน่ะ
โดยขอเพิ่น
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ชื่อชื่อว่าจั่งใดก็อัน
แบมบี้
แบมบี้เนาะโอ้เพิ่นเอาให้จักโตล่ะตุ๊กตาเพิ่นนั่นน่ะ
ก็นะตัวนึงวะนี่
ฮะ
ตัวตัว
ตัวหนึ่งอืมตัวใหญ่บ่คือตัวน้อย
น้อยวันนี้
<laughs>
แล้วดูมันเยอะว้าวหาย
เอ้ เนาะไอ้เสือโกว่าบ่นี่แม่นบ่เสือโกว่า
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ โอ้คอนไฟได้บัดนี้เนาะ
ต้มหน่อไม้ก่อนไฟแล้ว
อื ม
เอาออกก็ได้มา
ทางบ่แซงก็เข้ามาผู้เดียวเนาะมื้อนี้
โดย
ทางบ่จิตเพิ่นก็คาดำนาเนาะว่าที่บ่ต้าเพิ่นบ่ได้เข้ามานำ
ฝนบ่ได้แห้งบ่อยู่เซโน
ก็บัดบัดแห้งบัดคอยไปบางมื้อบางมื้อก็แต่ว่าเช้านี้บ่ได้แห้งปานใดเช้านี้
อ๋อ
อืมอันรถนี่ก็หากินได้จักมื้อแล้วก็ฮอดแล้วบ่เรือนล่ะยังบ่พอเขาเพิ่นว่าประมาณสามเดือนสามเดือนบ่คือนี่แหละเดือนปลายเดือนครึ่งนี่แหละ
โดย
ปลายจังสิออกว่าซั่น
ยังบ่ฮอดดอกเนาะเดินเนาะ
ยัง
คือว่าสักกะนีบ่ทันฮอด
อืม
สามทิศ
ก็มีแต่ว่าถ้าบัตรป้ายออกพุ่นแหละเดี๋ยวว่าสิอ่าหรือว่าสิไปไปเองบ่หรือว่าให้บ่าวไปยิงให้บ่
บ่ไหวไปเอง
<laughs> เออบ่ไปนำบ่
ขับรถบ่เป็น
อ่าเนาะ
ในเมือง ย่านรถใหญ่
เห็นว่ายังว่าอยากไปเที่ยวเชโนเนาะเคยไปบ่เชโนน่ะ
เคยไป
เคยกาอยู่ซื่อ
อ่า
กายอยู่
เออเดี๋ยวประมาณสามเดือนพุ่นแหละจังสิได้แล้วก็เดี๋ยวว่าสิเอาไปยิงป้ายให้ให้เจ้าไปนำหั้นแหละเนาะเดี๋ยวว่าสิถ่ายคลิปเลย
โดย
<laughs> เนาะก็ลุ้นนำกันเบิ่งพุ่นเอาเนาะว่าสิเป็นเลขหยังเนาะผู้ใดมักดินเลขดินเบอร์ก็ซื้อเอาเนาะ
มาแล้วก็ลองเลยแหละ บ่เคยซื้อก็ลองเบิ่งเด้
บ่เคยซื้อก็สิสิเคยเอาแล้วบัดนี้เนาะ
มื้อ
ลองเสียง
<laughs>
มื้อนั้นมื้อตอนนะเขามาซื้อเลขตัวผู้มือนั่นเด้เขาว่าเบิ่งเลขรถเท่าใดเด้อ
โด่งบ่
อืมอ๋อมื้อ
มันมีเลขกระต่ายในรถนะแล้วรถออกแล้วเขาบ่ซื้อ
อื ม อ๋อออกบ่บัดนี้แม่
อ๋อโอเล็กจากรถ
เอ่อคือแม่เฮ็ดเฮ็ดตามที่แม่อันเว้ามื้อนั้นได้บ่เฮ็ดแล้วล่ะบ่
เห็นอัน
อันแบบว่าอธิษฐานนะ
อธิษฐานแล้วอันจับไก่ใส่ตารางนี่แหละกะ
อ่า
ขึ้นมาต้มซาแล้วก็หาพี่น้องมาอันอธิษฐาน
อืม อ่าเออ
คลิปปัดโลกเลยค่ะอ่ะ
อธิษฐานอัดไว้พัดลมทิมว่า
<laughs> เพิ่นถามอยู่บ่
อัดคลิปไว้อยู่พัดลม
เพิ่นถามบ่เอ้ยมีคนถามหลายบ่ว่า
เอ้ยเขา
ได้มาแบบใดนั่นนี่นะ
เขาก็ฮู้
ฮะ
เขาฮู้ได้เขาเห็นในคลิปนะเด้
อ๋อเขาเจ้าเบิ่งอยู่บ่
โดยเขาเจ้าเบิ่งกันเบิดบ้านแต่ว่าเขาก็ฮู้
อ๋อ แสดงว่ามีผู้เบิ่งอยู่เนาะ
โดย
เบิ่งหลาย
เออฉันบ่ซั่นเนาะคิดว่าบ่มีผู้ใดจักบ่แท้เนาะ
ไปทางใดเขาก็ถาม
<laughs>
เขาว่าบ่แซนบ่ซื้อให้แบบเอากับผู้ใหญ่ใจบุญบ่แซนเพิ่นเป็นสะพานบุญนำมาให้ว่ะ
แม่นบ่แซ่โอ๊ยบ่มีเงินซื้อให้ดอกเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นแหละซื้อให้เนาะ อืมเนาะคือว่ามาวันนี้ก็มีแต่ว่าเข้ามาเบิ่งซื่อหลาย
เออ
โดนๆจั่งมาอัปเดตเทื่อหนึ่งซี้เนาะก็มาอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ว่าเป็นจั่งใดให้กับทางอ่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะผู้เพิ่นติดตามเราก็เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเห็นซี้ก็ยังมีอยู่หั้นนะ
โดย โดยเงียบหลายทิศเลยเด้เนาะ
แม่นแม่นก็เลยเข้ามาอีก <laughs> เนาะน้องหล้าเพิ่นก็อ่าเบิ่งเจ้าของนำอยู่บ่นี่
เกือบสามทิศเลย
ก็อ่านคอมเมนต์นำเด้อเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะเคยอ่านบ่คอมเมนต์เขาเจ้าเขียนหยังมาน่ะ เช็กเบิ่งนำเด้อเนาะเพื่อว่าอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเขียนมาหยังมาแหน่แล้วก็เราจะได้เอาไป
แม่น่ะเห็นแต่คลิป
อ่าปรับปรุงซี้นะ <laughs>
เป็นแต่คลิปบ่เป็นกดเขาอ่าน
อื
<laughs> บ่เป็นเด้
ม อ้าวอยู่ใต้ใต้ล่างนั่นเด้เห็นบ่อ่าความคิดเห็นนั่นเด้ ก็มีหลาย อ่าเราก็อ่านเบิ่งนำเนาะว่า อ่าผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำแบบใดแหน่หั้นนะ
โดย
อ๋อมื้ออื่นไปโลกาต่อบ่มื้ออื่น
โดยไปดำหน้า
ไปดำนาบ่
ดำหน้าซอยบอนที่อัน อันว่าอันเคยคอน้ำเขากินแต่ก้อนแต่ปีผ่านมาพุ่นนะ
อืม โดนบ่นาเพิ่นก็หลายบ่แม่
เขาว่านะทอทงเดียวแล้วเขาดำนะ
อ่า
ใกล้สิแล้วแล้วยังประมาณยังสี่ไห้ห้าไห้
เป็นจั่งใดซะอันอาการแม่ตอนนี้เนาะทาง
กะไข้แล้วกินหายาต้มกินหายา
ท้อง ไข้บ่ เอ่อแสดงว่ารากมะอ่ารากยานี่ถูกเนาะ
โดย
เอ่อ อ๋อก็ดีอกดีใจนำเนาะที่ว่า
โดย
แบบอ่า ไปกวดเบิ่งอีกแล้วบ่แม่
บ่ได้ไป
ตั้งแต่กินรากไม้นี่ก็บ่ได้ไปกวดเบิ่งเลย
บ่ได้ไปโกดเลยบ่ได้เจ็บแห้งเด้บางครั้งก็รู้สึกซื่อๆแล้วก็พออยู่
อื ม
แล้วก็ดีไปก็กินน้ำร้อนเข้าไป
อ๋อบางเทื่อเราก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่บ่นี่
รู้สึก แบบยกหนักยก
เพราะมันสิหายขาดติบ่แม่คันเรา
ก็บ่ฮู้ก็ต้มหายานั้นกิน
อ๋อ
กินแล้วมันก็ ว่ายได้คันวันใดเฮาไปบ่ได้กินหมดวันก็รู้สึก บ่ได้กินน้ำร้อนอันน้ำหายา
หรือว่าต้องไปกวดเบิ่งอีกบ่เนาะ ต้องไปกวดเบิ่งอีกบ่ยังแหมเพื่อว่าแบบ อ่า
โกดมันคืนนะบ่
แม่นเรากวดเบิ่งคืนเพื่อ
โดย
ให้มัน จะแจ้งอีกนะว่ามันเราเป็นหยังกันแน่นะ
โดย
ถ้าว่ามันเป็นหนักมาแล้วเราสิเราสิปัวบ่ทันสินะยามมันเป็นคันคือเรากวดเบิ่งให้ตอนนี้แล้วเรารู้จักแล้วเรา อ่าบางเทื่อท่านหมอเพิ่นแนะนำอะไรเราก็จั่งสิได้เฮ็ดตามเพิ่นบอกซี้นะ
โดย
โอเคเนาะพ่อน้อยก็สิประมาณนี้เนาะก็สำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนก็จุดประสงค์ก็คือเข้ามา อ่าถามไถ่เนาะแล้วก็เข้ามาเบิ่งอันคอกรถของ อ่าน้องหลาน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะว่า อ่าเฮ็ดแล้วหรือยังหั้นนะก็คือเข้ามาตอนนี้ก็ยัง อ่าบ่ทันแล้วเนาะทางช่างมันก็ยังเฮ็ดอยู่ <laughs> โดยก็รถก็เป็นจั่งใดแล้วล่ะยังขี่ได้สะดวกสบายคือเก่าเนาะ
สบาย
โดยโดยอ่ะโอเคก็จั่งใดก็สิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งอัน อ่า อันบริเวณรอบๆนี่เนาะก่อนเนาะจั่งใดก็อ่ะสบายดีเด้อ
สบายด
สวัสด
โดียโดย
ี
<laughs> สบายดีล่ะ
ลุก
นั่งเหงาแท้เป็นหยังอันนี้ <laughs> ง่วงนอนบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้เนาะตารางเฮือนนี่คือเป็นจังซี่เนาะแม่เนาะ
ผู้ปี
โอ้แบบนี้ซุปีบ่นี่นะ แสดงว่าเพิ่นเคยอยู่แบบนี้แล้วนี่เนาะ มันต้องเหมือนเอาดินมาถมลายจังได๋นะแม่เนาะ เพราะว่ามันเป็นไร่นาหั้นนะอยู่แถวนี้ก็ เออ โดยโดย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ไม้เพิ่นไปซื้ออยู่โรงเลื่อยว่าซั่นเนาะ นี่เนาะ ทางเข้านี่ก็ยากอยู่ได้เนาะ ยามนี้ทั้งอันตรายอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแถวเลินเฮือนของน้องหลาน้อยเพิ่นนี่ก็เนาะ อ่าเนาะ ก็ถือว่ามิดชิดคักอยู่เนาะ เสียที่แต่ว่าหม้องทางเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ เปื้อนขนาดเลย อืมต่อ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเบิ่ง ทางในก่อนเนาะอึ๊บโอ้ อ่าต่อ ขี้ตมพลึกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> รุ่นรุ่นใส่กระโบกไปพุ่นเนาะแถวนี้เนาะ โอ้โต โอ้แล้วที โอ้ มีแต่ตะปูเนาะนี่ แล้วทีวีห้างมาใช้ใช่แม่นี่
รถที่แถวลานน้อยน้องวันนั่นแหละ
เออ เออ อ่าโตพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำนี่ก็บ่ได้มีกลิ่นบ่แม่นมันมันบวมอยู่นี่ก็
ไม่มีกินต้มไหน
เออ โอ้ยเนาะคือเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ ฮ่า เนาะ หม้องอยู่หม้องเช่าเพิ่นเดินเฮือนเดินชานนี่เนาะเป็น เป็นตุ่มไปเลยเนาะ นี่เพิ่นก่อกระเทิบออกมาอีกก็ถือว่างามอยู่เด้เนาะ <laughs> ถือว่าสังกะสีเก่านี่ก็อ่าเป็นประโยชน์เนาะ เออเพิ่นเดี๋ยวพามาเบิ่งห้องน้ำก่อนว่าพี่น้องเอ้ย อืม ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสงก็สิได้ อ่าเดินทางครับเนาะก็สำหรับมื้อนี้จุดประสงค์บ่แสงเข้ามาก็คือ อ่าเข้ามาอัปเดตเนาะอัปเดตเรือนซานบ้านช่องของน้องหลาน้อยให้กับทางพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะก็คือเข้ามาตอนนี้ทางเพิ่นก็ได้อ่าก่อเสียออกแล้วก็เฮ็ดเป็นคอก ไว้จอดรถเนาะแต่ว่าก็ สิยากแหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงยามนี้เพราะว่าฟ้าฝนก็ตก แล้วก็ทางหม้องทางเข้าก็เป็นเปื้อนแน่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะอาจสิยากแหน่จักหน่อยช่วงนี้ก็ได้ อะไรก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะที่ได้ช่วยเหลือกับครอบครัวของน้องหลาน้อยมาโดยตลอดเนาะให้เพิ่นมีได้เท่าซุมื้อนี้เนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมในการบ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสุขสู่คนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนก็สิได้เดินทางครับก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดี